เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ครับแต่ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดตรงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามเรียนรู้ในเรื่องของระเบียบกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คุณผู้ชมสามารถติดตามเรียนรู้ได้กับเราทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ เพียงแต่ท่านกดติดตามเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับครับเรากลับมาที่ในเรื่องของกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สำหรับการจัดทำงบประมาณในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงในประเด็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคำว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีก็คือแผนการใช้จ่ายเงินของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะทำงบประมาณเนี่ยล่วงหน้านะครับในแต่ละปีงบประมาณนะครับสำหรับกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็มีกระบวนการดังนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะครับโดยหน่วยงานต่างๆนะครับจะต้องจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่าย เพื่อให้หัวหน้าหน่วยงานคลังนะครับใช้ประกอบการคำนวณในการขอตั้งงบประมาณเสนอต่อเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับ หลังจากนั้นหัวหน้าหน่วยงานคลังก็จะรวบรวมข้อมูลเนี่ยส่งให้กับเจ้าหน้าที่งบประมาณ เจ้าหน้าที่งบประมาณในที่นี้นะครับก็หมายถึงปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่งบประมาณจะทำการตรวจสอบวิเคราะห์นะครับหลังจากตรวจสอบวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำเสนอต่อผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะพิจารณาอนุมัติและนำเสนอต่อสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นในที่นี้ก็หมายถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรีในกรณีเทศบาลนะครับ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมานะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอนุมัติแล้วเนี่ยจะต้องนำเสนอต่อสภาภายในวันที่15สิงหาคมของทุกปีนะครับ โดย นำเสนอต่อประธานสภาท้องถิ่นนะครับหลังจากนั้นนะครับประธานสภาท้องถิ่นก็จะนำเสนอต่อสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ เมื่อสภาให้ความเห็นชอบแล้วนะครับก็จะส่งเรื่องกลับมาที่ประธานสภาท้องถิ่นนะครับลำดับต่อไปประธานสภาท้องถิ่นจะนำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับนำเสนอต่อผู้กำกับดูแล นะครับ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วแต่กรณีนะครับ เมื่อนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เห็นชอบได้อนุมัติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะส่งกลับคืนมาที่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะประกาศใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นๆต่อไปนะครับ นี่คือกระบวนการขั้นตอนในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ครับสำหรับในช่วงของการจัดทำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมี บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ในระหว่างกระบวนการเนี่ยก็สามารถนำกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนที่จะพิจารณาอนุมัติ หรือประกาศใช้เป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ทีนี้ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเขาก็เรียกว่าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ส่วนในส่วนของเทศบาลเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ทีนี้มีข้อพึงสังเกตนะครับ ข้อควรระวังดังนี้นะครับ 1. ในการจัดทำงบประมาณเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต้องเป็นไปตามรูปแบบการจำแนกงบประมาณ ต้องเป็นไปตามกฎหมายระเบียบหรือหนังสือสั่งการนะครับ ต้องเป็นไปตามบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ และก็การโอนงบประมาณจะต้องพิจารณาอำนาจของสภาท้องถิ่น หรือเป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นด้วยนะครับ ครับและนี่ก็คือความรู้ในเรื่องของกระบวนการจัดทำ งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี และ ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ